โอ้ยพี่น้องเบิ่งฟ้าบักคักตอนนี้ฝนมาแล้วนะคะ ทีมงานเรา ช่วยกันคนละไม้คนละมือทางนี้เพิ่นก็ พาลูกเอานี่ลุย ที่เพิ่นว่า
มาสิทายให้
นี่ค่ะข้าวของของเราก็ นี่จ้า ที่นี่ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในกว่าหมู่พี่น้องเราก็จะลงที่นี่เยอะ แล้วก็มันก็เป็นจุดสุดท้ายด้วยนะคะในฝั่งนี้หมดเลย
แต่ตั้งใจจะมาให้จุดนี้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าที่อื่น 5,000 คนก็ลงนิดเดียว
เราตั้งใจจะมานี่จริงๆ เราก็เลยเอามาลงนี่จุดสุดท้ายเลยเนาะค่ะ
กำลังอพยพมาตามหลังเยอะอยู่ครับ
เห็นมาค่ะ
ฝั่งนู้นจอปืนใหญ่มาฝั่งนี้แล้ว ไม่รู้จะพ้นไหมตรงนี้อีก
<laughs> นี่ยังไก่อยู่แม่นมาค่ะนี่
ครับ เพราะว่าเขาให้แค่ถนน24ตรงนั้นไง
อ๋อ
จากนี้ไป24ประมาณ5 กิโล
อื
ให้ผู้อพยพฝั่งนู้นมาฝั่งนี้หมด ก็เลยตั้งรับไปตรงนี้
อ๋อค่ะ
แต่ฝั่งสีเกตก็น่าจะไปทางบางปูทางทันไปนู่น เลยแล้วฝั่งนี้
พวกหนูผ่านมาเมื่อกี้รออันคูคันรอนี่ก็เงียบเงียบๆค่ะ นี่นะคะของของเราที่นี่ก็จะเยอะหน่อยเพราะว่า เราก็ตั้งใจจะมาที่นี่ด้วยนะคะ ที่เราไปต่อใจกับคนละไม้คนละมือดีดี
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ
<laughs> สู้ๆค่ะ พี่น้อง เข้ามาเขาเจอกันดีดี เขาเจอคอยกันดีดีพี่น้อง จากตรงนี้ถึง จากหมู่บ้านที่เขาจะอพยพมาแค่7-8 โลนึงเลยพี่น้องจากนี้ไปอะมีข้ามไปนี่ก็ฮอดถนนอัน หมายเลข24แล้วเพิ่นมาไม่ไกลนะคะ ต่อไปตรงนี้ก็อาจจะเพิ่นว่าหมองนี้มันยังไกลอยู่ต่อไปหมองนี้ก็อาจจะเป็นหมองอพยพบ่ได้ก็อาจจะได้ย้ายขึ้นไปอีกจังซี่นะพี่น้อง เราก็ภาวนาให้ จบเร็วๆเนาะให้ การศึกจบลงเร็วๆทุกคนจะได้กลับบ้านกลับช่องกันเนาะพี่น้อง อุ๊ย
ไม่ตกใจนะ
ตกแม่เห็นคนสวยไงแม่ก็เลยตกใจ หมดแล้วค่ะ อยู่ขั้นนั้นเขาลงเบิดแล้วแมันบ่ โอ๊ตอยู่ขั้นนั้นเขาลงเบิดแล้วแมันบ่